สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้แม่อ้อมจะมาพูดถึงเรื่องความรักความผูกพัน ซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับลูกเราด้วยนะคะ ก็อันนี้แม่อ้อม พอดีเผาธรรมะเสร็จแม่อ้อมก็เลยเอากระปุกอะมาใส่ธรรมะใส่กระดูกธรรมะไว้แล้วก็ ปริ้นรูปธรรมะมาติดแล้วก็เขียนว่าเดือนปีเกิดของธรรมะไว้นะคะแล้วก็เขียนกระปุกไว้ คือแม่อ้อมมาเก็บไว้ในห้องของน้องต่ายเนี่ยแหละค่ะธรรมะเป็นตัวแรกที่แม่อ้อมเผา สี่ตัวที่กลับดาวไปอะแม่อ้อมใช้ฝังเอาซึ่งอยู่ที่บ้านแม่อ้อมมาหนึ่งตัวอยู่ที่บ้านข้างบ้านอะสามตัวนะคะ ก็ธรรมะเป็นตัวแรกที่แม่อ้อม เก็บไว้ได้ อีกสี่ตัวแม่อ้อมไม่ได้เก็บทีนี้แม่อ้อมก็จะมาเล่าถึงเรื่องความรักความผูกพันซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีและมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราเลยนะคะก็คือแม่อ้อมเล่าเรื่องธรรมะก่อนว่าธรรมะเนี่ยเป็นกระต่ายที่ถูกคนเอามาทิ้งไว้ในบ้านแม่อ้อมตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเบบีอยู่ยังไม่ถึงเดือนดีน้ำหนักของธรรมะแค่สาม สามร้อยห้าสิบกรัมซึ่งน้ำหนักน้อยมากซึ่งยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดือนเอ่อเดือนกับ เดือนนิดๆนะมั้งแม่อ้อมไม่แน่ใจเพราะตัวเล็กมากตัวเล็กมากแล้วแม่อ้อมพอดีวันนั้นกลับจากทำงานมาคือไปข้างนอกลางานแล้วก็กลับมา ซึ่งกลับมาค่อนข้างเร็วก็ยังโชคดีที่แม่อ้อมกลับมาเร็วเพราะว่า มันมันอากาศมันร้อนมากนะคะทีเนี้ยแม่อ้อมก็เดินไปหลังบ้านปรากฏว่าเห็นอะไรไวๆตัวเล็กๆแม่อ้อมก็เลยดูที่ไหนได้ธรรมะค่ะวิ่งอยู่หลังบ้านตัวนิดเดียวเนี่ยตอนแรกแม่อ้อมนึกว่าหนู ก็เลยเก็บธรรมะไว้แล้วก็มาเลี้ยงเหมือนคนเขารู้ว่าบ้านเนี้ยเลี้ยงกระต่ายนะเขาก็เลยเอาธรรมะมาปล่อยซึ่งเบบีมากตัวนิดเดียวเอง แม่อ้อมก็เลี้ยงธรรมะมาก็ คือธรรมะเนี่ยปกติเนี่ยเขาจะเป็น คือเรื่องของเรื่องคือเขาไม่ได้สังคมไงคะเขาไม่ได้ไปเจอใครเลยธรรมะเขาจะไม่ได้ป่วยเลยอ่ะคือครั้งแรกที่แม่อ้อมเลี้ยงเขาตอนนั้นอืมประมาณสักน่าจะสักสองเดือนได้นิดๆน่ะธรรมะก็มีอาการท้องอืดนิดหน่อยนะคะก็พาไปหาหมอกินยาก็หายคือไม่เป็นไม่มากเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าเหมือนกับแบบอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนั้นธรรมะก็ไม่ไม่มีเป็นไม่เคยเป็นอะไรเลยก็คือไม่ได้ไปหาหมอแล้วแม่อ้อมก็พาไปทำหมันเมื่อปี เมื่อตอนอายุขวบหนึ่ง อายุขวบหนึ่งก็น่าจะปีหกสองหกสามปีที่แล้วปีที่แล้วต้นต้นปีแม่อ้อมพาธรรมะไปทำหมัน เดือนคือครบขวบอ่ะก็น่าจะเมษาหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะ เมษาน่าจะเมษาที่แม่อ้อมพาไปรู้สึกจะเป็นช่วงสงกรานต์หรือไงอ่ะไม่แน่ใจพาไปทำหมันเสร็จก็ปรากฏว่า โรงพยาบาลที่แม่อ้อมพาไปทำหมันเนี่ย คือเขาเขาทำทำยังไงก็ไม่รู้ว่าหมันมันหลุดไงคะเออมันมันมันหลุดอ่ะมันหลุดอ่ะพูดง่ายๆที่เขาผูกไว้ตรงท่อมันหลุดอ่ะก็ทำอะ เลือดออกเลือดซึมตลอดเวลาแม่อ้อมก็เลยพอดี เป็นวันอาทิตย์ ก็เลยพาไปหาหมออ้อย ซึ่งไปก็สี่ทุ่มกว่า คืนนั้นกว่าแม่อ้อมจะกลับคือเที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งพอดีช่วงนั้นมันไม่ได้เคอร์ฟิวไงคะ ก็เลยพาทามะไป ทีนี้เนี่ยคือตลอดเวลาทุกครั้งที่ทามะไปหาหมอเนี่ยคือจะมีแม่อยู่ตลอดเวลา มีแม่อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือครั้งนั้นคือครั้งที่สองที่ทามะไปหาหมอ แล้วก็มาครั้งที่สามล่าสุดก็คือเมื่อเดือนสองที่แม่อ้อมพาไปตรวจสุขภาพ นะคะ ในเวลาที่สองปีกว่าเนี่ยทามะเนี่ยไปหาหมอแค่สาม สามครั้ง และในเวลาที่สามครั้งเนี่ยทามะจะอยู่กับแม่ตลอด แต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวัน เมื่อวัน อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของเรื่องคือว่ามันมีปัญหาเรื่องโควิดใช่ไหมคะ แล้วเรื่องโควิดก็คือทางโรงพยาบาลเนี่ย คือเขาไม่ให้แม่อ้อมเฝ้าลูกเลย แล้วก็บอกว่าไม่ให้เยี่ยมด้วย ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยทามะเนี่ยเป็นคนที่ติดแม่อยู่แล้ว คือคนอื่นขนาดกับแม่เนี่ยบางทียังอุ้มยังจะลำบากเลย คนอื่นแล้วจะจะมาอุ้มทามะได้ยังไง ทีนี้ตอนที่เขาฟื้นมาแม่อ้อมก็เลยบอกว่าอย่างนั้นแม่อ้อมขอหอมลูกก่อนนะแม่อ้อมจะไม่กลับจนกว่าลูกแม่อ้อมจะฟื้นเขาบอกได้ เราก็รอจนทามะฟื้นแล้วทามะรู้สึกตัวแม่อ้อมก็ไปกอดทามะแล้วก็บอกมาว่ามาไม่กลับบ้านก่อนนะลูกหนูอยู่กับหมอนะคะ นะซึ่งแม่อ้อมก็ไม่สามารถที่จะไปนั่งเฝ้าทามะได้โดยปกติแล้วเนี่ยแม่อ้อมเนี่ยอย่างแฟนต้าที่เขาป่วยเนี่ย ถ้าหากว่าแฟนต้าป่วยคือต้องต้องต้องไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ยแม่อ้อมต้องไปนั่งอยู่กับลูกจนกว่าลูกจะรู้สึกตัวจนกว่าลูกจะคือมีแม่อยู่ข้างๆตลอดเวลาเป็นนานสองนานจนลูกเข้าใจแล้วแม่อ้อมถึงจะกลับ แต่ในเคสของทามะเนี่ยแม่อ้อมไม่ได้นั่งอยู่กับเขาเลย แล้วทามะเป็นกระต่ายที่ไม่เอาใครเลยค่ะนอกจากแม่ คือเขาไม่เคยออกนอกบ้านเขาไม่มีสังคมเขาไม่รู้จักใคร คือหลังจากที่เขาทำเสร็จแล้วอ่ะเขาก็ดีขึ้นแม่อ้อมจับแล้วว่าท้องทามะนิ่มแล้วอะไรหมดแล้วแม่อ้อมก็คือเป็นห่วงหมดห่วงแล้วว่าทามะไม่เป็นอะไร แต่แม่อ้อมไม่ได้คิดตรงนี้เลยว่าคือทามะไม่มีสังคมทามะไม่รู้จักใคร พอเขารู้สึกตัวปุ๊บอย่างแพนต้าเนี่ยรู้สึกตัวปุ๊บเนี่ย คือพอรู้สึกตัวปุ๊บแม่เรียกปุ๊บแพนต้าจะแบบว่าฝืนคือพยายามลืมตาแล้วก็แบบพยายามที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะมาหาแม่ให้ได้แม่ต้องจับมือทามะจับมือต้าไว้ตลอดเวลาเพื่อให้ต้ารู้ว่าแม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ แต่กับทามะเนี่ยแม่ไม่มีโอกาสได้ดูทามะเลยแค่ทามะฟื้นต่อหน้าแค่ตรงนั้นแล้วแม่ก็บอกว่าม้าไม่กลับแล้วนะ แต่พอเขารู้สึกตัวปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องดูแล้วเขาก็ต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้านเขาแล้วมีคนมาจับเขาไปโกนขนมีคนจับเขาใส่นู่นนี่นั่น ทามะก็เกิดภาวะเครียดค่ะ แน่นอนทามะเกิดภาวะเครียดแน่นอนซึ่ง หันมาก็ไม่เจอยูริหันมาก็ไม่เจอพี่อีคิวซึ่งเขาสนิทกับพี่อีคิวมาก แล้วก็ไม่เจอแม่ปกติเขาจะนอนอยู่ตรงตรงนี้นะคะเนี้ย นะคะนอนอยู่ตรงที่ก๋วยเจ๋งนอนเนี่ยแล้วก็จะนั่งมองแม่แม่ทำอะไรกันแล้วแต่เขาจะนั่งมองแม่ตลอดเวลาเขาจะนอนมองแม่ตลอดเวลาพี่อีคิวอยู่ข้างนี้นะคะแล้วก็ยูริอยู่ข้างนี้นะคะเขาจะอยู่ตรงกลาง เขาจะคอยมองแม่ตลอดเวลาแม่จะทำอะไรก็แต่เขาก็จะนอนเขาก็จะนอนตามแม่ตลอดเวลาว่าแม่อยู่ตรงนี้นะ แต่นี่คือเขาไม่เขาไม่มีโอกาสได้อยู่กับแม่เลยอ่ะคือ แม่แม่อ้อมก็แบบว่า คือการที่เราเลี้ยงลูกให้ลูกเราติดเรามากๆมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะมันเป็นความ คือมันเป็นความผูกพันมากเกินไป ลูกคือผูกพันแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ แต่ถ้าหากเขามีสังคมได้เจอคนเขาก็จะใช้ชีวิตอยู่กับคนกับคนอื่นได้ เหมือนแฟนต้าอย่างเงี้ยเขามีสังคมเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับคนอื่นได้ โดยที่ไม่ ไม่กลัวเนี่ยคือเอาแม่อยู่แม่บอกเรานะเดี๋ยวแม่มาก็คือเราไปเยี่ยมได้ทุกวันทุกวันแม่ต้องไป แต่กับธรรมะเนี่ยคือแม่ไม่มีโอกาสได้บอกเขาเลยไงบอกเขาเขาว่าแม่กลับแล้วนะมะ เดี๋ยวแม่มารับหนูนะแต่แม่ไม่ได้นั่งแบบจับมือมาเออมาอยู่ในตู้ละแม่จับมือมาไว้มาอยู่กับแม่นะอะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่มีโอกาสได้จับมาเลยไม่มีโอกาสได้จับธรรมะเลยไงคะ คือ ถามว่าการที่เราเลี้ยงลูกด้วยความผูกพันด้วยความรักความผูกพันแต่มันดี แต่มันไม่ดีต่อการที่เขาออกสังคมไม่ได้ แล้วทำมาไม่เคยป่วยเลยไงคะก็เลยไม่ได้ไปเจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่เหมือนกับหมูหวานหรือหรือลาเต้หรือกล้วยเจ๋งหรือแฟนต้าพวกนี้ที่เขาไปบ่อยๆอย่างเงี้ย ทามาอยู่กับเพิ่งจะสองขวบกว่าไงคะแล้วเขาก็ไม่เคยป่วยเลยซึ่ง ความที่เขาไม่เคยป่วยเลยเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปเจอใครเลยไงคะเนี่ยคือสาเหตุ คือเราเรารักลูกเราทุกตัวมีความผูกพันกับลูกเราทุกตัวเพราะว่าคือเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กเกือบทุกตัว แม้กระทั่งหลบฝนเองเนี่ยเขาเขามาอยู่บ้านแม่อ้อมเนี่ยเขา เขาไม่อยากเจอใครเลยนะคะ คือมันเหมือนแบบเขาได้อยู่ที่ที่ที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยแล้วแบบ เขาไม่รู้ออกไปข้างนอกเขาจะปลอดภัยหรือเปล่า มันเป็นความผูกพันที่ทำให้แบบว่าลูกเรา ไปโดยที่เรา เหมือนกับเราผิดนะ แม่อ้อมรักลูกทุกทุกตัวมากๆคือ เราเลี้ยงเขาด้วยหัวใจของเรา ตั้งแต่เล็กทุกตัวไงคะ แม่อ้อมไม่ได้ดราม่านะแต่ว่าแบบ ทุกคนที่หลายๆคนที่เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วก็เลี้ยงแล้วก็รู้รู้ใน เรื่องถึงคือความรักความเอาใจใส่ที่เรามีอ่ะมันจะทำให้เราเสียใจมากๆเวลาที่ลูกเราจากเราไป แม่อ้อมยังเก็บธรรมะไว้ในใจแม่อ้อมคือแม่อ้อมรักธรรมะมากเพราะว่าธรรมะ จะนั่งดูแม่ตลอดเวลา มองแม่ตลอดเวลาแม่ทำอะไรก็จะมองแม่ตลอดเวลา มันเหมือนเราทิ้งเขาแต่เราไม่รู้ทำยังไงในเมื่อเขาป่วยอะค่ะนะคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูรูปที่เขายังเป็นเบบีอยู่ตอนเล็กๆแล้วเขาก็วิ่งเล่นตั้งแต่ตอนเบบีนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่สละเวลามาฟังแม่อ้อมพูดนะคะ วิ่งเร็วเบรกไม่อยู่